พี่น้องถามว่าอาจารย์คะคงจะเป็นมุสลิมะนะ
อืม
อาจารย์คะถ้า เราชอบผู้ชายคนหนึ่งเพราะเขาเป็นคนดีมีอีหม่าน จะบอกเขาได้ไหมคะ จะบอกเขาได้ไหม
<laughs>
บอก
ถามกันตรงๆอย่างนี้เลยนะ
ตรงๆจะบอกได้ไหมอาจารย์
ฮะ
ยังว่างอยู่หรือว่า
รักใครชอบใครก็ เอ่ยปากบอกเลย
บอกเลยบอกเลย ได้ไหมมันจะ เพราะ ถ้ามันไม่เขาเดี๋ยวนี้ก็จะด้านได้อายอดนะอาจารย์
คือในสังคมของเราเนี่ยอาจารย์รชิดีน บางทีเราก็ ยึดเอาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม
ครับ
อย่างของเราเนี่ยเอามาเป็นบรรทัดฐาน ถ้าไปดูในยุคอดีตนะผู้หญิงในยุคอดีตกับผู้หญิงยุคปัจจุบันนี่คนละเรื่องกันเลย
ครับ ครับ
ผู้หญิงยุค
ในอดีตนะเอาแค่บ้านเราเนี่ย
อดีตเนี่ยนะ ต้องนุ่งผ้าถุงกอมเท้า
ครับ
จะมานุ่งเลยหัวเข่าขึ้นมาเนี่ยโอ้โหนี่ประเภทผู้หญิงอย่างว่า
ครับ
พวก partner อะไรอย่างนั้นนะ
ครับ
พวกนางรำพวก partner อะไรเนี่ยบ้านในขนบธรรมเนียมของบ้านเราในอดีตเนี่ย
ไม่มี
แต่ว่าบ้านเรามันสูญหายไปแล้ว
ครับ
ที่จะถือขนบธรรมเนียมนี้แต่ว่าถ้าข้ามฝั่งไปฝั่งโขงไปฝั่งโน้น
ครับ
ไปลาว
ก็ยังเจออยู่
พวกนักศึกษาพวกข้าราชการก็ยังนุ่งผ้าสิ้นอยู่นะ
ครับแต่งตัวเรียบร้อย
เดี๋ยวบ้านเรามาดูนักศึกษาบ้านเราสิปิ้นแล้วปิ้นอีกสั้นแล้วสั้นอีกอัลลอฮ์ไม่รู้มันเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือมันจะไปเดิน ยั่วเดินอะไร
ครับ คือความรู้ไม่ได้พัฒนาพฤติกรรมความดีของเขาเลย
มันยิ่งเรียนเยอะมันยิ่งพัฒนาให้ใกล้เดรัจฉานมากยิ่งขึ้นนะ
ครับ
จะถอดจะโป๊จะเปลือยกันหมดแล้วนะ
แสดงถึงผู้ที่มี อารยธรรมตะวันตก ทันสมัยอาจารย์ทันสมัย
เพราะงั้นถ้าในอดีตเนี่ยผู้หญิงต้องสงบเสงี่ยม
ครับ
เจียมตน บุตรชายไม่จะจ๋ากับผู้ชายนะไม่อะไรต่ออะไรเพราะงั้น
ครับ
ในอดีตผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเป็นคนเดินเรื่อง
ครับเป็นผู้คอยจะสอดส่องคอยดู
<coughs> จะเป็นคน ทาบทามลูกสาวบ้านใครอะไรอย่างไง
ครับ
แล้วเมื่อก่อนสมัยก่อนอาจารย์รชดิน จะไปขอลูกสาวบ้านใครเนี่ย เพราะว่าลูกสาวบ้านนี้จะมีเสน่ห์ไปจะหวักไหมเขาให้ดูที่แกงส้ม
แกงส้ม
แกงส้มนี่ถือว่าเป็นแกงครู
ครับ
แกงส้มถ้าลูกสาวบ้านไหนแกงส้มอย่างนี้แล้วก็ใช้ได้เอาเลย
เอาเลย
ถูกใจ
ถูกใจ
ให้ดูแต่แกงส้มแกงส้มนี่ก็ถึงแกงบ้านๆเนี่ยไม่แกงง่ายนะ
ครับ
เพราะว่า มัน
ต้องใช้ฝีมือ
บางบ้านเนี่ยรถจะไปไหนก็ไม่ไปสักทางนะ
อืม
หรือแกงส้มบางบ้านนี่หวานมันกำหนดท่าแกงส้ม
ครับ
หรือบางบ้านก็โอ้รสชาติจิ๊ดจ๊าด
อืม
ผักนี่กรอบบอดีอะไรนี่
ครับ
นั่นคนโบราณเขาจะไปขอลูกสาว
ครับ
ให้ดูแกงส้ม
อืม
ว่าเสน่ห์ปลายจวักถ้าเป็นผู้ชาย จะเอาเป็นเขย
ครับ
ก็ต้องสลามแล้วดูมือที่
อืม
ถ้ามือบางมือนิ่มมืออะไรละคนไม่ทำกิน
มือนิ่ม อ่า
มันต้องมือสากมือหนากระด้างนะเนี่ยโอ้ย
มือแบบสากกระด้างหน่อย อืม นี่แสดงว่าขยันหมั่นเพียร
นี่ วัฒนธรรมเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ ผู้ใหญ่ก็จะเป็น คนดูให้
ครับ
เป็นคนดูให้จัดแล้วว่าในอดีตเนี่ยนะบางทีเนี่ยก็ไม่เคยเห็นกันนะไม่รู้จักกันนะ
อืมผู้ใหญ่จับแต่งเลย
จับแต่งเดี๋ยวมันก็รักกันเองแต่ในปัจจุบันลองดิ
ครับ อืมเดี๋ยวนี้ก็
มันดิ้นกันตายนะ
หาว่าคุมถุงชนอีก
แล้วก็ มันมีอีกอย่างหนึ่งในอดีตก็คือ ถ้าขอแล้วไม่ให้เนี่ย
อืม
คอยดูเดี๋ยวงานวัดงานสุเหร่า
เดี๋ยวจะมีพาหนีแหละ
งานอะไรแต่อะไรนั่นแหละนะ
อืม ต้อง
จับใส่เรือ
อืมพาหนีกันไป
ในอดีตก็
ไปแต่งกันโน่น อืมไป
พาหนี
ครับพาหนี
พอหลังจากนั้นก็มาขอเข้ามาขอสมาอะไรที่เขาว่ากัน
ครับ ครับ
แต่นี้ ในอดีตเนี่ยเราก็มองว่าผู้ชาย ต้องเป็นฝ่ายไปทาบทามสู่ขอ ใช่ไหม
ครับ
ฝ่ายหญิง
อืม
คือถ้าฝ่ายหญิงมาขอฝ่ายชายเราบอกว่านั้นต้องที่อินเดีย
ครับ
เพราะที่อินเดียนั้นผู้หญิงมาขอผู้ชาย
อืม
นั่นในภาพอดีตเป็นอย่างนั้น
ครับ
แต่ถ้าในบ้านในเมืองเราผู้ชายต้องไปขอ
ผู้หญิง
อย่างคู่ของอาจารย์ชิดินใครขอใคร
อืมผมไปขอเขา
ไปขอไม่ใช่เขามาขอนะ
เปล่า
<laughs> อาจารย์รชิดินก็เราก็ติดกันอย่างนี้ไง
<laughs> อืม ครับ
แต่จริงๆแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่นะควรที่จะสอดส่อง
ครับ
ดูแลนะว่า
อืม
อะไรแต่นี้มันมาปัจจุบันนี่มันไม่ละ เวลามางานสุเหร่างานโรงเรียน
อืมครับ
มาอะไรก็โต๊ะกะกีหรือไม่กับพ่อกับแม่มาลูกๆอยู่นะ
อยู่บ้าน
ลูกๆอยู่บ้าน
บางทีก็โน่นแหละไปเที่ยวอะไรนอกบ้านไม่ได้กลับอืม
ลูกๆอยู่บ้านแล้วได้เวลามันก็ไปเรียนอย่างของมันพอไปเรียนอย่างของมันไปอยู่ในสังคมของมันมันก็
ครับ ครับก็เจอเพื่อนสังคมแบบนั้น
เจออย่างนั้นมันจะให้ไปเจอไอ้บัง
ครับ
ไอ้บังหล่อมันก็มาเจอตีหล่อ
ครับ
เดี๋ยวมันก็รักก็ชอบกัน
อืม
บางทีเนี่ยเราเองก็ ปิดกั้นลูกหลานของเราเองเหมือนกันเนี่ย
ครับ
เพราะงั้นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยต้องคอยดูสิ
คือ
ลูก
มีลูกมีเต้าพามางานสุเหร่ามางานโรงเรียนศาสนามันให้มันอยู่ในสังคมมุสลิมจะได้เจอคนที่เป็นมุสลิมด้วยกัน
เองมา
พอเราไปปล่อยมันก็ไปเจอ ใครตะใครเอาแม่น้ำโขงเข้ามา import เข้ามา
คืออย่างแม่น้ำโขงเป็นมุสลิมก็มีนะ
อืม ก็มี
ก็มีแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็
อืม ครับ
อย่างทางนู้นแหละ เพราะงั้นเรา เราพออยู่ในแวดวงของคนที่มีศาสนาละ
ครับ
มีคนมีศาสนาตอนนี้ บางที เราชอบเขาเขาชอบเราอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ลองไปดู ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ในขณะที่นบีกำลังสอนกับซอฮาบะห์อยู่
ครับ
ก็มีผู้หญิงรายหนึ่งเข้ามาในวงที่นบีกำลังสอนอยู่ด้านหลัง
ครับ
หน้าประตูด้านหลัง ก็บอกว่ายารอซูลัลลอฮ์โอ้รอซูลของอัลลอฮ์เอ๋ย
อืม
วะฮับตุละกะนัฟซี
อืมหญิง
ฉันขอมอบตัวของฉันให้ท่านนบีก็แหงนหน้ามอง
คือ หญิงคนที่นั่งอยู่ด้านหลังนั่นน่ะเสนอตัวให้กับท่านนบี
ลุกขึ้นยืนเสนอตัวให้กับท่านนบี
ครับ อืม
เสนอตัวบอกยารอซูลัลลอฮ์วะฮับตุละกะนัฟซีโอ้รอซูล
ครับ เอาอีกแล้วอีกรอบนึงอีก
อีกรอบรอซูลก็มอง
นบีก็เฉย
ก็เฉย เดี๋ยวพอครั้งที่สาม
มาอีก
พออีก
หญิงคนเดิมนี่แหละ
สักพักหญิงคนเดิมก็คิดว่านบีคง
อืม
ไม่ได้ยินอะไรยังไงอีกครั้งที่สามเนี่ยก็บอกอีกยารอซูลัลลอฮ์วะฮับตุละกะนัฟซีแปลบ้านๆภาษาบ้านๆก็แปลว่าขอเป็นเมียท่านโดยคน
อืม อืม อืมครับ
ฉันยกตัวของฉันให้ท่าน
ครับ
ขอเป็นเมียโดยคน
ครับ
ทีนี้ซอฮาบะห์ที่อยู่ในวงการเรียนการสอนเห็นนบีเฉยบอกท่านนบีถ้าท่านไม่เอาฉันเอา
อืมนี่ซอฮาบะห์ขอรับแทน
ขอรับแทนนบีก็ ไปดูสิมีอะไรจะเป็นมหัดบ้าง
ครับ
ไปดูสิมีอะไรเป็นมหัดบ้างไม่รู้ ไม่มีนบีบอกว่าอิลตามิสไปกลับไปค้นดู
อืม
ว่าเราคอที่มันมินฮะดีดินแม้จะเป็นแหวนเหล็กสักวงหนึ่งก็ยังดี
อืม ครับ ก็ไปหามา
มาหามากลับมาหน้าเซียวเลยหานบีบอกไม่มี
ไม่มี
มีชุดที่ใส่นี่อยู่ชุดเดียว
ครับจะให้ฉีกครึ่งไหม
ในอดีตเนี่ยเขาจนจริงนะ
ครับ
บางบ้านเนี่ยมีชุดเดียว เวลาผัวใส่มา ละหมาด
อืม
เมียต้องโป๊เปลือยอยู่ในบ้านหลบอยู่
ครับ ครับ
พอละหมาดกับนบีเสร็จเนี่ยเรียบวดกลับไปบ้านเลยเอาชุดอันเนี้ยไปให้เมียใส่ละหมาด
ครับ
ชุดเดียวแล้วเนี่ยที่จะนิกะห์อะไรเนี่ย ที่บอกอาสารับแทนเนี่ยบอกนบีฉันนบีไม่เอาฉันเอา
ครับ
อะไรก็ไม่มีสักอย่างมีชุดที่ใส่อยู่ชุดเดียว
อืม
ก็บอกกับนบีเสนอแนะบอกว่า ฉีกไปครึ่งหนึ่ง
ครับ
ให้เธอเป็นมหัดฉันเอาเก็บไว้ครึ่งนึง
คือเสื้อชุดที่ตัวเองใส่อยู่เนี่ยแหละขอฉีกครึ่งหนึ่งเพื่อจะเป็นมหัดเป็นสินสอดให้กับเธอได้ไหม ได้ไหมอาจารย์
อ้าวได้ไหมแล้วจะใส่ยังไงล่ะครึ่งตัว
อืม
นบีก็เลยถามว่าเอ้าจำกุรอานท่องกุรอานซูเราะห์ใดได้บ้าง
ครับ
ก็บอกกับนบีซูเราะห์นั้นซูเราะห์นั้นอ้าวไปสอนนบีก็บอกเอากุรอานเนี่ยไปสอนผู้หญิงคนนี้นะ
อืมครับ
คุดฮามาอากามินันกุรอาน
เอากุรอานความรู้ที่ท่านมีนี่แหละสอนให้กับนางเป็นค่าสินสอดค่ามหัด
เอา ไปสอน ไปสอนไม่ใช่เอากุรอานเป็นเล่มๆเป็นมหัดนะ
อ๋อนี่ที่บ้านเรานี่เวลาจะแต่งก็ใส่พานมาอย่างดีเลยนะห่อใส่ริบบิ้นอย่างดีเลย
บ้านเราก็ ถามเอาเป็นมหัดหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่นี่เอาการสอนกุรอานเป็น
ครับ อ๋อนี่คือสิ่งที่บ้านเราเข้าใจผิด
เอาการสอนกุรอานเป็นมหัด
ครับ ครับ
แต่นี้ในประเด็นที่เอ่ยเรื่องนี้มาเนี่ยเพื่อให้ฟังว่าการเสนอตัวเองสำหรับคนที่ดีเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิด
ครับ อืม
ก็ไม่ได้ผิดคำสอนของศาสนา
แม้ จริงจริง จริงไหมอาจารย์ท่านหญิงคอดียะห์ก็เคยเสนอตัวให้กับท่านนบี
ก็ใช่
ครับ
มันก็ไม่ได้ผิดคำสอนของศาสนา
ก็สรุปได้ว่าเป็นที่อนุญาต
แต่ว่าในขนบธรรมเนียมบ้านเราเนี่ยดูแล้วมัน
มันดูน่าอับอาย เป็นหญิงอะไรที่จะไปเสนอหน้าให้กับชาย
น่า
อืม
มันน่าอับอายในบ้านเรามันติดวัฒนธรรมธรรมเนียมกันมาอย่างนั้น
ครับอืม
แต่พอพูดถึงเดี๋ยวนี้แหละมัน ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะ
ครับ
มันเลยนะมันเลย
มาเลยแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ มีผู้หญิงมาจีบผู้ชาย
ครับ
แล้วมีทั้งผู้ชายไปจีบผู้หญิง
ครับ อืม
แล้วก็สลับแฟนกันไป
อืมเป็นว่าเล่นเลย
ในยุคปัจจุบัน
ยิ่ง ยิ่งถ้าใครมีแฟนเยอะหรืออะไรเนี่ยเอาไปคุยกันโชว์กันว่าฉัน เยอะกว่าใครหรืออะไรจากใครฮอตฮอต
เอาอย่างนี้ให้ผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
หรือคนรู้จักมักคุ้น
อืมช่วยเป็นหูเป็นตาดู
ที่ ญาติใกล้ชิด
ครับ
ให้ไป อะไรนะ สะกิด ถามหรืออะไรยังไงก็ว่าไป
ครับ อืม
จะถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดไม่ได้ผิด
ครับ เป็นที่อนุญาต
เป็นที่อนุญาต
ครับผมแต่ว่าควรจะทำแบบลับๆไหมหรือว่าจะต้องเปิดเผยคนทั่วไปเดี๋ยวพอดูถูกปฏิเสธเนี่ย มันก็จะเป็นภาพที่เสียหรือเปล่า
มันจะเป็น จะถูกมองเพราะสังคมของเรามันฟิตนะห์เยอะ
ครับ ครับ
จะถูกมองในทางก็อย่างที่ว่า
อืม
ให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือให้
ครับ
คนที่วางใจได้นะ
อืม
ให้ไป
ทาบทาม
ทาบทามแล้วก็อย่าลืมขอดุอา ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้คู่ครองที่ดี
ครับ ครับ
ขอให้ได้คู่ครองที่ดีแล้วก็อย่าลืมสูตรที่นบีสอนคือไม่ใช่ขออย่างเดียว
แต่ตัวเองไม่ดี
แต่ว่าเวลาเลือกเอาตามใจ
อืม
ไม่ได้เอากฎเกณฑ์ที่ศาสนาวาง
ครับ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาจะเลือกคู่ก็
ดูสวยดูรวยตระกูลดี
ดูสวยดูหล่อปิ๊งปิ๊งวิ่งแล้วก็เอาแล้วแล้วก็แต่ว่าไม่ได้ใช้กฎเกณฑ์ที่นบีได้เสนอแนะเพราะงั้นที่บอกว่าขอดุอาต่ออัลลอฮ์ขอให้ได้คู่ครองที่ดีมีอีหม่านนะเราก็ต้องใช้วิธีอย่างที่นบีได้เสนอแนะด้วย
อืม ศาสนาไม่มี ครับ อืม ครับ
ก็คือคนทั่วไปก็จะดูหนึ่งอะไร
อืมความสวย
สวยสอง
ตระกูล
ตระกูลสาม
ทรัพย์สิน
เงินดีไหม
ครับ
ทรัพย์สิน
อืม
มั่นคงไหมแค่ดูแค่นี้
ครับ
แต่นบีก็ไม่ได้ปฏิเสธ ทั้งสามประการนี้
ครับ
เพราะอันเนื่องมาจากอันนี้มันเป็นคนทั่วไปมันก็ดูอย่างเงี้ยแต่นบีให้เพิ่มไปอีกข้อหนึ่งข้อที่สี่ก็คือ
อืมเลือกศาสนา
ดีนี่ฮะให้ดูที่ศาสนา
ครับ
พอเจอคนที่มีศาสนาแล้วเนี่ยนบีให้เอาคนที่มีศาสนา เป็นหลักก่อนเลย
อืม
ฟัสฟัตบิซาติดดีนตริบัตยาดากะ ไอ้คำประโยคนี้มันเป็นสำนวนภาษาเป็นเหมือนกับเป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้เอาคนที่มีศาสนาไว้
ครับ ครับ
ใช่ป่ะ
ครับ
อ้าว หล่อสวยเนี่ยมันได้กี่ปี
ก็ถ้ามันแก่หน่อยก็เริ่มย่นเริ่มเหี่ยวแล้วอาจารย์
ยังไม่ต้องเริ่มแก่เริ่มอะไร ความชินน่ะ
อืมมันทำให้เบื่อไปเอง
แรกก็ดูสวยไปกลายเป็นความเคยชิน เห็นไหม
อืมครับ
แต่ว่าอยู่ด้วยกันด้วยความรักด้วย
อยู่ด้วยกัน ด้วยความรัก
อะไรเป็นครอบครัว
อืม ครับ
ไม่ใช่เพราะแม่มัน อะไร วันแต่งก็ยังสวย
ครับ
วันนี้ลูกขโยงแล้วก็ยัง
อืม
มันก็ต้องเป็นธรรมดาใช่ไหม
ครับ คือสรุปว่าถ้าหมดสวยก็อาจจะตีจากไปได้
ไม่ใช่ คือถ้าจะเอาสวยเป็นบรรทัดฐานน่ะมันต้องรอประกวดมิสอะไร
อืม
ยูนิเวอร์ส
ครับ
มิสไทยแลนด์เวิลด์
ครับ
มิสอะไร
อืม
รอข้างเวทีขอกันตรงนั้นเลยนะ
อืม
ไม่ใช่คือสวยใครสวยมันแต่ว่าไม่ได้เอาความหล่อความสวยเนี่ย
มาเป็นมาตรฐาน
เป็นมันช่วยให้ปลอดภัยในวันกิยามะฮ์ไม่ได้
อืมครับ
แต่สิ่งที่จะช่วยได้ไม่ใช่สายตระกูลไม่ใช่ทรัพย์สิน
อืมทรัพย์สิน ครับ
คือศาสนาที่นบีย้ำว่าเมื่อเจอคนที่มีศาสนาแล้ว
คือศาสนา
เอาคนที่มีศาสนาเพราะงั้น
ครับ
เวลาขอดุอาขอให้ได้อะไรขอให้ได้เนื้อคู่
ที่ดี
ขอให้ได้เนื้อคู่ที่ดีก็ต้องใช้วิธีอย่างที่
ครับ แสวงหาด้วย
นบีแนะด้วย
ครับครับ คือตรงนี้เราจะบอกว่าอัลลอฮ์กำหนดมาให้เจอเมียอย่างนี้อัลลอฮ์กำหนดมาให้เจอสามีแบบนี้ อืมได้ไหมอาจารย์
อาจารย์รอชิดีน เดี๋ยวก็จะไปตำหนิ
ครับ
อัลลอฮ์
อืม
ไอ
ก็
ตอนแรกมันก็ดีวะเฮ้ย แต่พอลูก
ไปหนึ่งไปสอง
สองสามคนแล้วมันยืนเท้าเอวด่าแวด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 แล้วเวะเฮ้ย
อืม
อัลลอฮ์ให้กับมันไงเนี่ย
อืม
หรือมันยังไง
เราเลือกเอง
เราเลือกเอง
ครับ
นะเพราะงั้นอย่าไปโทษอัลลอฮ์ เลือกอย่าง ฝั่งขนุนเอามาอะไรไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรสักอย่างนึงอ่ะจับชันละละละลาแล้วก็
อืม ครับ อืมแล้วก็เด็กกะ
นิกะ อย่ามาบอกว่าอัลลอฮ์จัดให้ไม่ได้นะ
อืม เราเป็นผู้เลือกเอง
เราเลือกเอง
ครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังแก้ไขได้
ก็ใช้วิธีอย่างที่
อย่างนี้ ก็คือสมมติถ้าแต่งไปแล้วอย่างเงี้ยแก้ไขชีวิตได้ด้วยกับเอาศาสนาเนี่ยไปค่อย
ใช่
ไปสอนไปเปลี่ยนแปลงไปตักเตือนเรียนรู้กันไป้
ก็มาเรียนรู ศึกษา
ครับผม
ทำความเข้าใจซะ
ครับก็อินชาอัลลอฮ์ไปอยู่
แต่นี้มันรีบอ่ะมันรีบเวลามันไอ้นั่นละมาแต่ละคู่แล้วอาจารย์รชดิน
อืม
มันจะแต่งอย่างเดียวแหละเรื่องศาสนาเดี๋ยวเรียนไว้ทีหลัง
อ่า ครับเร่งแล้ว
นี่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยบางคนเรียนได้วันสองวันเอา
อืม
เอาละก่อน เพราะว่าในศาสนาของเราเนี่ยจริงๆแล้ว มีหลักเกณฑ์หลักการเนี่ยถ้าเราถือปฏิบัติจริงๆแล้วเราปลอดภัย
ครับ
ลูกหลานเหลนโหลนเราปลอดภัย
คือถ้าเราเริ่มต้นอย่างสวยงาม
แต่นี้เราไม่รอบคอบเพราะเราไม่รอบคอบเป็นไงล่ะ
บั้นปลายก็สบาย
ลูกหลานเหลนโหลนเราไปวัดก็มีไปสุเหร่าก็มี
อืม
ว่าเราไม่รอบคอบ
ครับ
มาจับชันแล้วกัด
อืม
เอาละนิกาเลย
ครับ
เนี่ยนะไม่รอบคอบแต่ในขณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งยานิกาให้
อืม อืม
ได้ไหม
ครับ
จนกว่าจะอีมานจนกว่าจะศรัทธาซะก่อน
เป็นผู้ศรัทธา ครับอืม
เพราะงั้นก็ต้อง เรียนรู้ศึกษา
ครับ
ทำความเข้าใจแล้วก็คนรอบข้างมั่นใจว่าคนนี้เป็นผู้ศรัทธาแน่แล้วถึงค่อยเรื่องนิกาค่อยว่าตามหลัง
อืม อนุญาต ครับ
แต่นี้มาเนี่ยมาอย่างด่วนเลยไม่รู้ว่าศรัทธาไม่ศรัทธาไม่รู้จับชะละแล้วก็นิกาเลย
อืม ครับ
ไอ้ผลพวงที่กระทำอย่างนั้นเนี่ย มันก็ตกทอดใช่ไหม
ครับ
เวลาทะเลาะกันดีก็
ไปแล้ว
ไปกินหมูกินหมากาไก่
อืม
บางคนก็โวยวายไม่เป็นแล้วแขกเคิกอะไรนั่นนะเอาว่าไปนั่นนะ
ครับ ลามปามไปกันอย่างยกใหญ่ครับผมก็ระมัดระวังแล้วก็ช่วยกันตรวจสอบสังคมของเราให้อยู่ในสิ่งที่เป็นกรอบของอันอิสลามอย่างแท้จริงก็ขอดุอาครับ